เอาซะนะอย่าตีแห้งเด้อ ให้เบิ้งซ้ำนี่เลยพี่น้องอย่าตีแห้ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องพี่น้องนี่ เจ้าของหูพี่น้องหูใหญ่ๆ นะครับถือว่าได้ได้ได้ถือหางแล้วพี่น้อง นะครับทีเด็ดทีเด็ดมื้อนี้ทีเด็ดมันถือไม้นี่อีกแล้วโอ้ ยังมีชีวิตอยู่อีกบ่ยังสดๆพี่น้องยังสดๆ ตัวที่สองตัวที่สองเดี๋ยวขอเรียกเขาเอาครับ สวัสดีครับ กองนักกินที่อีสานครับพี่น้อง โอ้ยฝนตกห้ำเขาพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขาแล้วกองไว้ ตากได้แดดหนึ่ง มือนี่มาเบิ่งแน่พี่น้อง นะครับ หมดกัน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  <laughs> นะครับตอนนี้คือตุ่มเขาไว้นะครับห่อเขาไว้แล้วออกมาทงพี่น้องนะครับ มาลองเบิ่งบ่วงกระเทยเฮาหมองเก่าน้ำมูนี่ละเลาะหน้านี่ละห่างทางรถไฟ หมองไปง่ายมาง่ายพี่น้อง นะครับถ้ามาเศร้ามันยังบ่ได้ยากน้ำไปเหตุการณ์เหตุงาน นะครับยังบ่ได้ถ่ายบ่ได้ย่างไก่ย่างดนพี่น้องลงรถแล้วยามรถเอานะครับ ฝนก็คือสิตกลิ่นๆนี่ละ ลองเบิ่งเป็นจังไดพี่น้อง รอติดตามน้ำกันครับ นาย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  สวัสดีนะมาแรงครับพี่น้อง นะครับหลังจากกินข้าวแลงแล้วพี่น้อง เอาเขาคืนเหล้าว่ากันนะ <laughs> นะครับเอาเขาคืนเหล้า เพิ่นก็เลยเอ่อก้อยเอาบ่อสู้กินพี่น้อง นะครับกินเขาอิ่มๆออกมาพูดอะ รถสีเขาแล่นอยู่ใกล้ๆพุ่น คันหนึ่งอะ รถรถเกี่ยวเขา พูดอะคันหนึ่งอะนะครับแมบแมบอยู่ใกล้ๆพุ่นที่มาเหยียบเขาเขาย้ำไหน <laughs> นะครับเอา อย่าเฝ้าเหยียบพงสันเด้อ ไปไปเบิ้งพี่น้อง หลังจากที่ใส่ไว้ ใส่แบบพ่อเฝ้า นี่เขาบ่วงบ่อันนี้ใหม่ๆช่วงที่หนู ไอ้หลงทางใหม่ๆพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆ เป็นรูปเม็ดซีรี <laughs> โอ้ย นี่เสียงอย่างเสียงแรกหนูเรียนอยู่พี่น้อง เสียงหนูอย่างหมูเรียน ขวกๆอยู่ มีเถอะ คือบ่เนาะ หนูไม่มองเล่นเลยพี่น้อง เอา บ่วงผมหลังนึงอยู่นี่ไปใส่ นี่บ่วงผมหลังนึงอยู่นี่พี่น้อง นี่ที่หมายผมอ่ะ นี่ผมใส่ไปซื้อนี่แท้ๆละ ที่แน่ๆพี่น้อง ผมว่ามันมีหอยเนี่ยหอยมันมุนนี่ นี่หอยมันมุนนี่ อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วพี่น้อง เออจะขออนุญาตเซ็นเซอร์ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าผมคิดว่าเพิ่นมันยังมีชีวิตอยู่อยู่ นะพี่น้องเห็นบ่ นั่งเฮ็ดตัวมวยอยู่นะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะ นั่งเฮ็ดตัวมวยอยู่นะพี่น้อง เอา เอา หนูแท้ๆแล้วนะนะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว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 ขออนุญาตเข้าไปเอาครับพี่น้อง นั่นเห็นบ่ คาดสิได้บินมาคือนกเจ้า เห็นบ่พี่น้อง มันหมานครับมันหมานมันหมาน แต้มแรกแต้มแรก เป็นบ่วง บ่วงอันนี้บ่วงจอหูตัวนี้ไหม บ่วงจอหูบ่วงจอหู โอ้บักไงพี่น้องบักไงเลย บ่วงจอหูบ่วงจอหู อึบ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  เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นจำนี่ละ นะครับเห็นแห้งบ่ได้ เสียทะลุเบิดพี่น้อง เอาซะนะอย่าตีแห้งเด้อ ให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องอย่าตีแห้ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง แต้มแรกพี่น้องแต้มแรก ไหนมาแล้วแต้มแรกครับพี่น้อง ไปแต้มแรกพี่น้องหมานมาแล้ว ลงหมายแรกอยู่เลย นี่ได้ตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง โอ้ยไม้นี่ก็ผ่านดู ผ่านแต่หัน ลูดไหมพี่น้อง ลักษณะแบบนี้แสดงว่าหนูน้อยพี่น้อง แสดงว่าถึงหนูน้อย เพราะมันหลุดนี่พี่น้องนี่ นี่ ใส่ใบไม้ครับ แสดงว่ามีหนูน้อย หนูใหญ่บ่บ่ต่ำรูดแบบนี้ ขนูใหญ่นี่เขาขอกลับรถ ใส่ละหลังหนึ่งอยู่ซื้อใด โอ้เปีย ห่วย คือเป็นทรงเป็นแปลนพี่น้อง คือเป็นทรงเป็นแปลน โอ้สายหลุดพี่น้องสายหลุด เอา หนูเท้าสวอ คือหนูเท้าพี่น้อง หนูเท้าหนูเท้า เห็นบ่ครับนี่เห็นแต่หางไหนเห็นบ่ครับ เห็นแต่หางอ่ะนะ เดี๋ยว อันนั้นพี่น้องเห็นแต่หาง เอา หนูท้องขาว หนูท้องขาวบ้านผมก็มีบ้านเนี่ย เริ่มมีหนูท้องขาวเลยพี่น้อง เดี๋ยว ขาวก็เอาละมันอืดมันอยาก ขี้แห้งแต่นอกบักเท้าเอ้ย ได้ไปเฝ้าโยมหมู่บ้านเด้ นี่พี่น้องหนูท้องขาว เออมีหนูท้องขาวว่ะ นะครับ นี่เป็นหนูท้องขาวพี่น้องเปลี่ยนอย่างอื่นหนูท้องขาวว่าท่านว่า นี่พี่น้องสังเกตง่ายๆ ท้องมัน นะครับท้องมัน ท้องหนูท้องขาวกับท้องหนูพุกนี่ต่างกันพี่น้องเห็นปะ นี่ มันต้องเป็นมันถึงได้เป็นว่าหนูท้องขาวพี่น้อง นี่ละความเป็นมาของหนูท้องขาวพี่น้องท้องมันขาวขาว นะครับเอา หนูท้องขาวก็เอาสักวันพี่น้องตัวที่สองครับ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง นะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ นะครับได้มาสองตัว นะครับหนูใหญ่ตัวหนึ่งหนูท้องขาวตัวหนึ่งพี่น้อง นะครับจากนั้นไม่ได้หยังอีกเลย ไม่พอหยังอีกเลย นะครับ สันต่อกะบ่ออกบ่ได้ยินเสียงหยังเสียงรถเกี่ยวสองคัน นะครับวนหน้าวนหลังอยู่รถเกี่ยวอ่ะ นะครับอยู่เงาตาลนะต้นนึงไอ้ตัวตัวนึง นะครับบ่ออกอยู่กอไผ่น้อย แล้วก็ต้นไม้น้อยนั่นแหละนะครับไปไปเบิ่งกันพี่น้อง มาเศร้าจะเป็นชั้นใด คือบ่ เตียนได้หลายเตียนล้ำทางเนี่ยทางทงเนี่ย มิแต่เนาะรถเกี่ยวเนี่ยมาเศร้ามาบ่กล้าเกี่ยวจะเดี๋ยวน้ำออกแห้งพี่น้อง อย่างนกแต่เล่น โอ้ยเลี้ยวไป ตั้งก็ดูเกดีอยู่พี่น้องเสือเตยเว้ยอยู่ ยังจังเสือเตยเว้ยเสียดิ มีห้อยต่ำอยู่หลังหนึ่ง นี่ก็ต่ำ นี่พี่น้องหูไหม หนูยังอยู่นะมันพ้นในเขารถเกี่ยวเขาพ้นออกพี่น้อง เห็นป่ะ พูดอะคุยอะ เอากูสักก่อน ดูสิเอาไว้อยู่บ่เนาะใกล้บ้านไหม เอาไว้เอาไว้สำหรับพี่น้องเนาะ เอาไว้สักก่อนหาได้ ได้ไม่ยาม โอ้ยกูรถเถอะวะ มันอยู่ใกล้บ้านย่านคนมาเอาพี่น้อง ย่านคนเอา บ่วงเขาเฮ็ดยาก บ่วง บ่วงกระเทย หลังนึงว่ามันอยู่นี่ เอา บ่วงหลังอยู่นี่พี่ใส่ บ่วงหลังอยู่นี่พี่ใส่ หืม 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 มีเสียงพี่น้องมีเสียง ผมว่ามันมีเสียงอยู่ละ หลังคอแคกคอแคกอยู่ บ่วงเขาอยู่นี่ละ นั่น ของแท้พี่น้องของแท้ ได้ตัวพี่น้องมีตัวมีตัว โอ้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขาเอาครับ นี่นะ โอ้ยไปเลือกเบิ่ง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  ขอหางหน่อยขอหางหน่อย โอ้บักไงพี่น้องบักไงบักไงบักไงพี่น้องบักไงบักไง ขออนุญาตเซ็นเซอร์ด้วยพี่น้องเด้อ กัดกัดกัดคุณนะพี่น้อง โอ้บักใหญ่ โอ้ เอา เรียบร้อยพี่น้องนี่ เจ้าของหูพี่น้องหูใหญ่ๆ นะครับถือว่าได้ได้ได้ถือหางแล้วพี่น้อง นะครับทีเด็ดทีเด็ดเมื่อนี้ทีเด็ด ได้มาแล้วได้มาแล้วบ่วงกระเทยครับ มึงเอาครับ ไปต่อไปครับ ลงหมายแรกมาเลย แต่ล้ามพี่น้อง แต่ล้ามหลายหลายอยู่ต้นไอ้ต้นมั่งมีเนี่ย นี่แต่ล้ามนี่เนี่ย นะครับไม่ได้หางแต่ล้าม นะครับอยู่ต่อไม้นี่ก็พ้องกันเนี่ย ต่อไม้นี่ก็พ้องกัน เขาใกล้มันสิได้ พูดอะ แต่ล้ามพูดอะขวยมันนะพี่น้อง เลยบ่กล้าเข้าไปใกล้เลยบ่กล้าเข้าไปใส่ บ่กล้าเข้าไปใส่ใกล้ๆนี่ยืนอยู่ข้างๆนะครับโอ้เปลวไหม เปลวงามครับ ไปใส่ไปสองหลังใส่แบบ บ่ได้หวังผลหยังดอก บ่ได้ เปิดบ่ได้หวังผลจังใด พี่น่ะ โอ้ อันนี้ก็บักใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนี่ยไม้ใกล้กันนะเพราะงั้นได้ยังมันก่อไผ่นั่นนะพี่น้องเลยต้นบางมีไปนะ นี่ มันถือไม้นี่อีกแล้วโอ้ ยังมีชีวิตอยู่อีกบ่ยังสดๆพี่น้องยังสดๆ ตัวที่สองตัวที่สองเดี๋ยวขอเรียกเขาเอาครับ ใส่ไปสองหลังหลังนี่หลังหนึ่ง แล้วก็มาหลังนี่หลังหนึ่ง นะครับสองหลังแค่นั้น นี่แหละเพิ่นว่าที่เด็ดบ่วงกระเทยพี่น้อง มึงมึงที่ได้เซ็นเซอร์นะพี่น้องเด้อ เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มึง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับหางซะก่อน โอ้ ตัวนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ก็ตัวบางหันอีก บักใหญ่พี่น้องบักใหญ่เลย เบิ้ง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  ขออนุญาตบังนะพี่น้องเด้อมันมันจะไม่ได้เซ็นเซอร์ยาก เบิ้งพี่น้อง ตัวบักใหญ่ นะครับ ให้เพิ่นไปปราบไปไปเฝ้าเงือกเสียนแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สองไม้ ลงสองไม้ได้สองตัวเลยพี่น้อง โอ้มีตัวใหญ่งาม หนูมีตัวอ้วน นะครับมึงเนี่ย อันนี้หนูเถิกตัวนี้ไหม หนูผูตัวนี้ไหมมึงเนี่ยพี่น้อง หนูมีตัวใหญ่อ้วนๆนะครับลงสองไม้ได้สองตัว บักอิบๆเลย อ้วนคักอ้วนแน่ไป แล้วอีกอยู่สองสามหมองพี่น้อง หาได้เติมกันครับ ไม้เอาตาลนี่ เมื่อคืนนี้มาได้ยินเสียงห้องแต่เป็นเสียงห้องหนูท้องขาวพี่น้อง ดังอีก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 อยู่หนูท้องขาว คิดว่าน่าจะไม่เป็นหนูใหญ่ โดยคำสันนิษฐานออกว่า แต่ก็บ่แน่กันละเพราะว่าช่วงนี้หนูมันมันหากินไปทั่ว หนูมันมุ้ยหมองแลน เมื่อคืนนี้ก็ได้หนูท้องขาวมาตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี้ได้ยุ ขอไพ่นั่นแหละพี่น้อง ขอไพ่นั่นในหนูท้องขาว มิดซีรีนั่งไหนก็ได้ เอ้ยอันนี้มีหอยต่ำอยู่ บ่เข่าคอ บ่มีหนูเนี่ย หือ หือ แม่นหยังพี่น้องแม่นหยังพูน พูน พูนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ทีเด็ดทีเด็ด โอ้ยจะได้เซ็นเซอร์ได้พี่น้องเด้อ หนูท้องขาวพี่น้องหนูท้องขาว โอ้ย เอาสิได้เซ็นเซอร์ได้พี่น้องเด้อ เป็นหนูท้องขาวผูพี่น้อง หนูท้องขาวผู มึงเนี่ย สละอำอำอำ ไอ้สละอำโป่งเขาเรียกเอิ้นบ้านผมเอิ้นนี่พี่น้อง เดี๋ยวสละอำโป่ง หนูท้องขาวผู โอ้ตัวใหญ่หนูท้องขาวก็ได้ เอา แต้มที่สามสามหมายสามแต้ม เอา สามหมายสามแต้ม นะครับบักใหญ่ๆสองหนูท้องขาวหนึ่ง นะครับเพิ่นว่าคนผู้ให้หากินหมัน เบิ่งแล้วก็ยังบ่ผู้ให้ปานใดนะคือสิหมันอยู่ นะครับม้วนเมิดพี่น้องม้วนเมิดมึงมีอีกมึงมีอีกไปแล้วล่ะพี่น้อง บ่ได้เติมอีกจักตัว ได้สามตัวนี่ละ พอได้ขัวอยู่ดอก นะครับพอดีเลย ขนเขา นะครับ ขัวให้ไอ้พี่ให้น้องกินช่วงขนเขาพี่น้องขัวหนูเสียบๆนะครับหนานี่หนูมันๆนะครับเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับที่ที่นี่อย่าลืมเด้อกดติดตามให้น้องนุ่งมีกำลังใจสู่ต่อนะนะครับหนูสามตัว นะครับบวกก็มาขึ้นนี่อีกสองตัวเป็นหนูห้าตัวครับพี่น้องคลิปนี้นะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับผม